เราจะเติบโตไปพร้อมคุณ เราจะเคียงข้างพร้อมก้าวไป ผลผลิตงอกเงยด้วยกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอยู่กับเคนและคางน้องแบล็กนะครับผม
ครับผมพี่เคน
วันนี้เคนได้พามาที่สวนหลงบูรพาจังหวัดตราดนะครับสวนนี้เรียกว่าสวน
อืม
fever ก็ว่าได้จังหวัดตากนะครับ
ครับ
แอ็กโกผลิตภัณฑ์ชั้นดี เราเติบโตด้วยความ
แต่ปีนี้นี่ทุเรียน fever เนาะ
โอ้โหบูมมากๆก็ว่าได้ครับ
ใช่ครับเพราะตอนนี้ทุเรียนนะครับเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของประเทศไทยเลยแหละ
ครับ ใช่ครับเรียกว่าใช่เลยครับ
ใช่ แต่พืชเศรษฐกิจหลักอย่างเงี้ยหลายๆคนคงคิดว่าขายได้ราคาดีอันนี้
ใครก็ปลูกได้มันไม่ใช่ง่ายๆอย่างที่คิดหลักๆเลยนะ
ง่ายเลย ใช่ ครับ ครับ
ดินฟ้าอากาศโรคแมลง
อ
โอ้โหเรียกืกันว่าเยอะมากๆเลยครับโรคที่เจอหลักๆได้แก่โรคอะไรบ้างครับน้องแบ๊ก
ม โอ้โหถ้าช่วงนี้มาเลยพี่สภาพอากาศอย่างเงี้ยฝนตกความชื้นโรคใบติดมาแน่นอนครับ
ครับ อืม โอ้ใบติดใบสนิมใบจุด
โอ้โห
และใครก็จะปลูกได้ง่ายๆไม่ไม่มีนะไม่มีครับ
โอ้ พี่ตั้งห้าปีอะกว่าจะได้ลูกเอามาผลผลิต
ครับ เป็นว่าเดี๋ยวเคนจะพาเข้าไปเยี่ยมชมสวนหลวงบุรพานะครับว่าเขาจะเจอปัญหาใบติดใบไหม้
ครับ อ่ะงั้นแล้วเขาจะมีวิธีการจัดการยังไงบ้างพี่เคน
โอ้โห
เราต้องไปถามเขาแหละ
ได้ครับ
ครับผม
โอเคป่ะเราพาไปชมกันครับ
ไป ครับผม
ครับ ครับพี่เฟิร์นสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เฟิร์น
ครับเรายังอยู่กับทางพี่เฟิร์นสวนหลงบุรพานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาดูโรคในใบทุเรียนกันนะครับ
ครับ
ก็ที่เราอยู่นี่ก็เจอเลยครับเนี่ย อันนี้ก็พวกราใบติดนะ
อืม ครับผม
ราใบติดมีพวกจุดสาหร่ายมีนะครับ
อ่าใช่
ผม
สำหรับโรคใบติดเนี่ยพี่เฟิร์นเราจะสังเกตอาการได้ยังไงบ้างครับ
สังเกตได้จากตาเปล่าเลย ก็ดูเลยนะ
ครับ
ครับ
เวลานั้นเราจะเห็นเนี่ยคล้ายๆน้ำร้อนลวก
อืม
ใบจะไม่ไหม้นะ
อ๋อ
ใช่
ออกสีน้ำตาลเนี่ยครับก็จะเป็นมันก็จะเป็นอยู่ในวงถ้าเราไม่ป้องกัน
ครับ
อืม
กำจัดมันก็จะลุกลาม
ครับ
ลามใช่ไหมครับ
แล้วมันจะอยู่ระบาดหนักๆเนี่ยในช่วงนี้
อืมครับ
ฝนสลับแดด
อืม
นะช่วงแล้วช่วงเราทำใบเนี่ย
ครับ
แล้วก็จะเข้าอยู่ช่วงใบใบเพถึงใบแก่เหมือนกัน
อืม
ก็เป็นอีกโรคนึงเพราะ
ครับ
ถ้าเกิดเป็นแล้วกิ่ง มันก็จะทิ้งใบตัวนี้เลย
อ่า
อืมสังเกตง่ายๆใบไม่ค่อยมีนะ
แล้วก็ถ้า ใช่แล้วถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่ป้องกันไม่ป้องกันไม่ไม่ไม่กำจัดให้ให้ให้หมดไปเนี่ย
ครับ
ครับอืม
มันก็จะลามที่เขาเรียกว่าลาใบติดก็คือมันสามารถติดอีกใบได้
ครับ
ไม่ใช่อยู่เป็นแค่อยู่ตรงนี้เดี๋ยว
อ๋อ
อ่า
เนี่ยอ่ะอันนี้อันอันนี้อยู่ใต้ล่าง
ครับ
เดี๋ยวเชื้อโรคฝนตกลงมามันก็ไหลมาติดตรงนี้อีก
อ๋อ
อ่า
มันก็จะติดไปเรื่อยๆเนี่ยที่เขาเรียกราใบติด
ครับอืม ครับ
ครับ
อีกอย่างเวลาถ้าพวกเชื้อราเนี่ยมันสามัคคีกัน
ครับ อ่า
อ่ะมันจะเริ่มต้นจากที่ใบก่อน
อืม ครับ
อ่าครับ
อ่าเป็นที่ใบแล้วเดี๋ยวเข้าสู่ปลายยอด
อ่า
ยอดยอดก็จะแห้ง
ครับ
พอแห้งพอไปถึงกิ่งอ่าเดี๋ยวราสีชมพูก็
ครับ
อ่
มามาบวก
อื
าใช่
แล้วพอไปถึงลามลงไปถึงต้น
ม ครับ
ก็จะกลายเป็น ไฟท็อปลงอีก
อ่า
อันนี้เขาเรียกว่าเชื้อราแบบสามัคคีแ
อ๋อ สามัคคี
ใช่
ต่เราถ้าเราตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
อ๋อ
ครับ
ดูแลป้องกัน
ครับ
อ่าครับ
กำจัดตั้งแต่เนี้ยช่วงเวลาใบติดเนี่ยมันมัน
ครับ
อืม
กำจัดได้ง่ายส่วนถ้าถ้าพวกยาเนี่ย
อ่า
ครับ
ที่ที่ใช้ที่ใช้ประจำเนาะเอ่อแอคโซน
ครับ อ่า
อ่าแอ็กโซน
ครับ
ครับผม
ไดฟิบวกโพพิของเรา
ใช
ครับ
่
พี่ก็จะมา
สลับ
สลับ
ครับ
ครับ
แล้วสลับก็จะใช้การัน
กา
อื
การัน
รันอ่าอะซ็อกซิสโตบิเดียว
มอะโซเ
ครับ
ครับ
ใช่ครับจะได้ทั้งพวกราสีชมพูด้วย
เกี่ยวกับพวกเชื้อราเนี่ย
ครับ
ใช่
แล้วก็ได้ไฟท็อปก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เหมือนเหมือนเราก็ฉีดแล้วก็ป้องกันไปในตัวเลย
อ่าใช่ครับกันแบบ
อืม
ครับ
โรคอื่นๆที่เข้าเข้าซ้ำ
อ่าอีกตัวหนึ่งก็จะเอามาสลับก็คือเป็นเป็นตัวบวกเนาะ
ครับ
อ่าครับ
อืม
ไอตัว
สองตัวบวก
สตอรี่
โซดี้
สโตดี้
อ่าสตอ
ใช่
อ่า
รี่ครับ
ครับโซดี้ก็ได้โอ้โหได้กว้างๆเลยเนาะโซดี้ก็ได้ทั้งราสีชมพูได้ทั้งใบไหม้ก็ได้ได้ทั้งใบติดก็ได้เนาะได้
ครับ ใบติดก็ได้ครับ
ครับ
ไฟท็อปก็ได้อ่าล่าสุดนี้มีมาใหม่นะครับพี่เฟิร์นก็จะเป็นตัวฟิสเลียม
อืม
อืมอืม
ใช่ครับตัวนี้ก็เริ่มเริ่มมาแล้วเหมือนกันครับจะทำให้กิ่งแห้งยอดแห้งอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ๋อ อืมอืม ก็ต้องมันตรวจสอบแต่พี่ว่าเวลามันเข้าพอมันเข้าปุ๊บเลย
ครับ
มันก็จะเชื้อราสามัคคีกันเนี่ย
อ่า
อ่า
อย่างอย่างอย่างที่บอก
ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคือเราฉีดฉีดกำจัดแล้วก็ป้องกัน
ครับ
อ่าครับ
น่ะ ครับ
ปกติฉีดยาทุกๆกี่วันครับพี่เฟิร์น
ทุกๆเจ็ดวัน
อื
ทุกๆเจ็ดวันห้า
ครับ
ม
ถึงเจ็ดได้อยู่ใช่ไหม
ครับ
ครับ
อืมดีนะครับ
ถ้าช่วงถ้าช่วงเป็นเป็นเยอะๆเงี้ย
ครับ
บางทีอาจมาซ้ำสามวันอีกที
อื
โอ้
ม
ครับเพื่อเพื่อเพื่อตัดเพื่อตัดเพื่อตัดวงจรไปเลย
ส่วนตัวใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ
ครับ
ไม่ไม่อยู่ก็ให้มันรู้ไปอย่างนี้ดีกว่าพี่เฟิร์นใช้สารสามตัวสามชนิดนี้แล้วอะครับพี่เฟิร์นอ่ามีผลยังไงบ้างครับพี่เฟิร์น
ใช่ ก็คือ เวลาใช้สามตัวนี้นะครับ
ครับ
เวลาเราฉีดเนี่ยฉีดตัวแอ็กโซนลงไปเนี่ย
อ่า ครับ
มันมันก็ทำให้แห้งเลย
อืมใช่ครับ
อืม
แห้งคือหยุด
อ่าครับ
อ่าหยุดหยุดหยุดไม่ลามพอไม่ลามไปกิ่งอื่นความเสียหายมันก็ไม่เกิด
อ่า ครับ
อืม
แล้วก็เราฉีดไปสักสองครั้งแล้วเราเราสลับไอ้ตัวอะท็อกซี่ก็คือตัวการัน
การันครับ
ตัวการันมันก็ได้คุมแล้วก็กันโรคอย่างอื่นมาด้วยอีกครับ
อ่าครับ
ก็คือพี่พี่อยากจะเป็นสูตรสูตรง่ายๆก็สองหนึ่งหนึ่งคือ
อ๋อสองหนึ่ง
แอคโทนสองรอบ
ครับ
ครับ
ครับแล้วก็จะมาเป็นการัน
การันหนึ่งรอบ
ครับ
รอบนึง
ครับ
แล้วก็จะตบด้วยตัว
โซดี้
โตดี้
สโตดี้ตัวบวก
อ๋อ
อ๋อสองตัวบวกอี
สโตดี้อ่าสอง
อ๋อ
กรอบหนึ่ง
ใช่
ครับ
เป็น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 สูตรเป็นสูตรเฉพาะ
อ๋อ ให้มันงง อ่
สูตรเฉพาะสวนนะสูตร
เราเพราะ
า
เฉพาะหลง
ว่าสับขาหลอก
ครับ
ครับ
เราโลกเดี๋ยวนี้ฉลาด
ใช่ครับ ใช่
อ่า
อ๋อ
ครับ
สลับไปสลับมาเนาะ
ใช่
ครับพี่เฟิร์นสำหรับเคนกับทางน้องแบ็คนะครับก็ขอขอบคุณทางพี่เฟิร์นนะครับที่มาให้ความรู้ในคลิปนี้มากๆนะครับ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณพี่เฟิร์นครับขอบคุณครับพี่เฟิร์น
ครับครับขอบคุณครับ
ที่ไว้ใจ ฝากใจ ไว้กับเรา ขอบใจ
ยักษ์ใหญ่ของเราอยากให้ชาวเกษตรกรทุกท่านสามารถสร้างผลผลิตที่มีคุณภาพเพื่อเพิ่มมูลค่าให้แก่ท่านได้
ทุกผลิตภัณฑ์ที่เราสร้างขึ้นมาเราได้ตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมและความพึงพอใจของชาวเกษตรกรไทยภายใต้นโยบายที่ว่ามุ่งพัฒนาคุณภาพเพื่อเกษตรกรไทยนะครับสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ของเรานะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ในที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Aggrogroups ดอท คอม นะครับตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
ครับหรือจะเป็น ไลน์ แอด แอ็กโก นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมยักษ์ใหญ่สัญจรนะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ฝากใจ ไว้กับเรา
สามารถติดตามพวกเราได้ที่
YouTube Channel Aggrogroup
ฝากกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe
ให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ขอบคุณที่มั่นใจ ให้เราได้ห่วงใย ขอบใจที่มั่นคง ให้คงอยู่ตลอดไป